นี่ครับ ตอนนี้ ขบวน ห้าห้าแปด นะครับ ก็กำลังเอาตู้คอนเทนเนอร์ ขึ้นนะครับ น่าจะ ช่วงบ่ายๆนะครับ น่าจะได้ออกนะ บ่ายโมงกว่าๆหรือว่าบ่ายสองประมาณนี้แหละครับ ขบวน ห้าห้าแปด ต้นทางท่าพระนะครับ แต่ว่าหัวรถจักรนี่เอาไปเก็บไว้อยู่ขอนแก่นนะครับ ถ้าบรรทุกเสร็จเมื่อไหร่ก็ จะ เรียก เรียกหัวรถจักรมา ต่อขบวนนะครับ แต่ขบวน ห้าห้าแปด นี่ชอบออกช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ขบวน ห้าห้าแปด วันนี้ท่าพระนะครับ แต่อีกขบวนหนึ่งที่กำลังจะวิ่งมา จาก ภาคตะวันออกนี่ก็ไปทางนนพยอมนะครับ วันนี้นะครับ ขบวน ห้าห้าเจ็ด จะสลับกันนะครับ ท่าพระนนพยอม ท่าพระนนพยอม ตอนนี้ผมก็รอขบวน เจ็ดหก นะครับ รอถ่ายขบวน เจ็ดหก อีกขบวนหนึ่ง ยกขึ้นเกือบเสร็จแล้วนะครับเนี่ย อีก อีกประมาณสอง สี่ อีกหก หกตู้คอนเทนเนอร์ก็เต็มแล้วนะครับ อีกหกตู้คอนเทนเนอร์